ซ้อมนะ
ไม่โบบานะ
อาร์มหลักๆก็คือเราต้องกล้าพูดกล้าตอบเท่านั้นเอง
ได้ครับ
ได้พี่ไอเนี่ยผมมีที่บ้าน
อัดรอบซ้อมไปด้วยมึงอย่ากลัวแพ้นะถ้ากลัวแพ้มึงกลับอเมริกาเลย
ผมไม่กลัวหรอก เออ
อ่ะพร้อม
มา
อ่ะอันนี้ง่ายอาร์มต้องลอง
อ่ะเริ่มเลยครับเชิญครับ
พี่เหว่งครับ
ครับ
คนเราเนี่ยมีอยู่กี่ประเภทครับ
สองครับ
มีอะไรบ้าง
ชายกับหญิง
เฮ้ยไม่ใช่นะ
ผมหมายถึงจูกับ
มากมายเลยนะ
อันนั้นคือแยกไปแล้ว
ออกมา physical
พอตรงนี้มันจะแตกมาที่เหลือก็จะนี่แล้วแต่แยกเลย
อืม
ทำยังไง
ถูกต้องครับ
ให้มีหลายประเทศไอ้ประเภท
ประเทศ ไม่เข้าใจคำถามครับ
เอาก็มันมีสองประเภทพี่
แล้วไงต่อ
แล้วพี่จะต้องทำยังไงให้มันมีมากกว่านั้น
เออ
ก็มันแล้วแต่รสนิยมของเราเอง
ครับ
identity ของเรา
อื
ถ้าคุณพร้อมที่จะเป็นผู้หญิง
ม
แต่ร่างกายคุณเป็นชายคุณก็สามารถทำได้ครับ
ถูกต้อง <laughs> นี่อันนี้เอาจริงนะเพราะว่า
ไม่เอาจริงซ้อม
ไม่ใช่ ซ้อมแต่ตัดไปลงได้ถ้าพรุ่งนี้ต้องบินกลับไปที่อเมริกา
ครับผม
เกิดระบบขัดข้องในซูเปอร์คอมพิวเตอร์
ครับ
ครับ
พร้อมกับเดินทางไหมครับ
ผมก็เรียกได้ว่ามีการเตรียมการไว้แล้วครับ
ไม่มึงเตรียมเรื่องไอ้นี่ talk มึงกับอู๋สปินนาย
ผมก็เตรียมไว้ในจิตใจผมเสมอครับพี่เพราะว่าผมเป็น engineer ที่ดีครับ
ครับแล้วเตรียมไว้ดีแค่ไหนครับพี่
ระดับวินาทีเลยครับว่าถ้าเกิดว่ามันพังตรงนี้โอ้
อุ้ย millisec เลยอย่างนี้
มีใช่ครับถ้าเกิดอย่างนั้นมันก็ผมพร้อมเสียบทันที
พร้อมเลย ครับไปเลย
ผมพร้อม <laughs> ผมพร้อม
กูรู้แล้วด้วย
ไม่เป็นไร อันนี้นี่เอาจริงแล้วเพราะถูกใช้จริงในคลิปสั้น ซ้อมแต่จริงแต่มึงเล่นดีนะ
ครับดีดีนะ ดีดีเล่นดี
ผมเล่นดีครับพี่
เล่นดี
เฮ้ยรอบจริงมาเลยรอบจริงมาเลย
อันนี้รอบซ้อมนะ
รอบซ้อมแต่เอาไปใช้เป็นคลิปสั้น
รอบซ้อมมา